ศาสตราจารย์ดร.อรัญ อินเจริญศักดิ์ คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ภาควิชาชีวเคมี คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์ดร.อรัญ อินเจริญศักดิ์ เป็นนักวิจัยที่อุทิศตนให้กับงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้มีความมุ่งมั่นในการทำวิจัย เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากไซยาโนแบคทีเรียอย่างยาวนานต่อเนื่องกว่า 40 ปี งานวิจัยของศาสตราจารย์ดร.อรัญในช่วงแรก มุ่งเน้นการศึกษาถึงกลไกที่ไซยาโนแบคทีเรียมีต่อการตอบสนองต่อภาวะความเครียดจากสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะความเครียดจากความเค็ม จากผลการวิจัยดังกล่าวนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ใหม่ เกี่ยวกับการทนความเค็มในไซยาโนแบคทีเรียชนิดอะฟาโนทิคีฮาโลฟิทิคา จากนั้นได้เริ่มขยายงานวิจัย โดยศึกษาเพิ่มเติมในไซยาโนแบคทีเรียอีกชนิดหนึ่ง คือไซเนโคซิสติส โดยศึกษากลไกการนำเข้า และกลไกการตอบสนองต่อภาวะการขาดฟอสเฟตในซิเนโคไซสติส ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ดร.อรัญได้ตระหนักถึงปัญหาภาวะโลกร้อน และภาวะการขาดแคลนพลังงาน จึงได้เริ่มงานวิจัยเพื่อการประยุกต์ใช้มากขึ้น โดยได้ทำการศึกษาวิธีการผลิตเชื้อเพลิงไฮโดรเจน โดยกระบวนการทางชีวภาพ จากไซยาโนแบคทีเรีย รวมถึงการประยุกต์ใช้โพลีเอมีน ที่ผลิตได้จากไซยาโนแบคทีเรีย เพื่อประโยชน์ในการยืดอายุการเก็บรักษาผลิตผลทางการเกษตรของประเทศไทย นอกจากนั้นได้ขยายการศึกษาโดยครอบคลุมถึงการผลิตไบโอเอทานอลและไบโอดีเซล
งานวิจัยที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็เป็นการนำสาหร่ายจุลภาค หรือที่เราเรียกว่าสาหร่าย ที่เราเรียกในชื่อภาษาอังกฤษว่า microalgae มาเป็นตัวสารตั้งต้นในการทดลอง จุดประสงค์ของเรานี่ก็คือจะ พยายามหาไอ้ product ที่อยู่ภายในตัวสาหร่ายจุลภาคเนี่ยมันนำมาใช้ประโยชน์ ตัวอย่างอันนึงเช่นการ ผลิตไอ้โพลีเอมีน ผลิตพลาสติกชีวภาพ รวมทั้งผลิตสารป้องกันรังสี UV เป็นต้นนะฮะแต่อย่างไรก็ตามในระยะเวลา 5 ปีถึง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ตระหนักถึงไอ้ความจำเป็นในการที่ต้องหาแหล่งพลังงานทดแทน เราก็เลยใช้ตัวสาหร่ายจุลภาคเนี่ย มาเป็นสารต้นตอเพื่อจะผลิตพลังงาน เช่น พลังงานไฮโดรเจน พลังงานไบโอเอทานอล พลังงานไบโอดีเซลเป็นต้นนะฮะซึ่งผลการทดลองส่วนใหญ่ที่ได้เนี่ยเราก็นำไปสร้างองค์ความรู้ในระดับสากลโดยการนำไปตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติที่มีผลกระทบสูง รวมทั้งผลงานที่ได้เนี่ยก็เป็นการช่วยผลิตบัณฑิตนะฮะโดยเฉพาะบัณฑิตระดับปริญญาเอกปริญญาโท ซึ่งที่ผ่านมาเกือบ 40 ปีนี้ก็ มีผลผลิตบัณฑิตศึกษาเกี่ยวกับ ไอ้พลังงานทดแทนอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้ประมาณร่วม 40 ท่านนะฮะซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติในระยะยาว และเรายังคาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยพลังงานทดแทนที่เราผลิตได้จากสาหร่ายจุลภาคเนี่ยสามารถจะขยายส่วนผลิตได้ในระดับอุตสาหกรรม เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไปครับ
งานวิจัยก่อให้เกิดองค์ความรู้หลายด้าน ทั้งทางชีวเคมี สรีรวิทยา และเทคโนโลยีชีวภาพ ในไซยาโนแบคทีเรีย แก่วงการวิจัยโดยรวม เป็นประโยชน์ในการพัฒนาความรู้ให้เกิดขึ้นในระดับสากลอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งนำองค์ความรู้จากการวิจัยมาบูรณาการในการเรียนการสอน อีกทั้งประโยชน์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ ผลงานวิจัยที่เกิดขึ้นนำไปสู่การผลิตบัณฑิตในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกมากกว่า 40 คน ซึ่งเป็นการสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพให้แก่ประเทศ ดังนั้น กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ จึงมีมติประกาศเกียรติคุณ ศาสตราจารย์ ดร.อรัญ อินเจริญศักดิ์ เป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ สาขาเกษตรศาสตร์และชีววิทยา ประจำปี 2565